ก่อนจะไปเป็นพนักงานใหม่นั้น ต้องลองดูก่อนว่าน้องชาด้ามีความสามารถในการวาดรูปแค่ไหน
เฮ้ย
เออ นั่นแหละลูกประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละครับวอร์มมือไว้วอร์มมือ
หนูอยากให้คุณพ่อซื้ออันนี้ได้ไหมคะ
เตรียมตัวเสียเงินได้เลยครับคุณพ่อคุณแม่
เฮ้ยวัวตัวนี้คือชื่ออะไรจ๊ะ
Mr. Potato
แล้วตัวเนี้ย
Mr. Potato
แล้วตัวเนี้ย
Mr. Potato
ขอโทษที่ถาม ได้สิจ๊ะ
มาดูสิลูกมาดู
เสร็จยังคะ
สวยไหมตั้งชื่อว่า Mama Pig Mama Pig แปลว่า
แม่หมู
เย้เสร็จแล้วค่ะ
เฮ้ย
ตบมือเลย
ตบมือตบมือกันลูก
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าสมมติว่าเราอยากจะสร้าง character ตัวการ์ตูนของเราสักตัวหนึ่งเราควรที่จะเริ่มจากอะไรคะ
อยากให้เริ่มจากความชอบตัวเองเป็นหลักก่อน เพราะว่าความชอบเนี่ยจะสร้างแรงบันดาลใจในการวาดให้เรา
ชาด้าจะวาดรูปอะไรดีคะ
แมวเหมียวค่ะ
อยากวาดแมวโอเคอยากวาดแมวพี่ซาร่าอยากวาด
ได้เลยครับ อาจจะเป็นของกินดีไหมฮะ
เห็ด
เห็ดใช่ไหมฮะ
เห็ด ลาวาดเห็ด <laughs>
ได้เลยครับโอเคงั้นเป็นชาด้าเป็นแมวนะครับแล้วพี่ซาร่าเป็นเห็ด
ค่ะ ได้ค่ะ
การเริ่มต้นการเขียนการ์ตูนพี่นัทบอกว่าให้เราหัดวาด character จากสิ่งที่เราชอบก่อน ใครชอบหมาก็วาดหมา ใครชอบแมวก็วาดแมว ของกินก็ยังวาดได้เหมือนพี่ซาร่าชอบเห็ดก็ยังวาดการ์ตูนเป็นเห็ดเลย
พอบอกชื่อแมวตัวนี้ให้พี่หน่อยได้ไหมมันชื่ออะไร
ปลาทู
ปลาทู น่ารักแล้วของพี่ซาร่าล่ะครับน้องเห็ดชื่ออะไรดี
ชื่อเห็ด ฮิเรโก
โอเคครับไหนลองมาแนะนำ รูปของทั้งคู่ให้หน่อยได้ไหมครับขอเริ่มจากคุณซาร่าก่อนเลยครับ
โอเค ตัวนี้จะเป็น Family เห็ด
มีเพื่อนมีพี่น้องใช่ไหมครับ
มีเพื่อนมีพี่น้องอันนี้จะเป็นแบบตัวโกงหน่อยก็เลยแบบทำให้รูปร่างเห็ดเหมือนแบบปลาฉลามหัวค้อน
อ่า คุณซาร่านี่มีจินตนาการแล้วก็สามารถถ่ายทอดมันออกมาได้เป็นรูปธรรมได้ดีมากครับ
อุ้ยขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับผม
ไหนชาด้าอธิบายหน่อยค่ะว่าหนูวาดอะไรคะ
โอ้
หนูวาดน้องแมวอยู่ที่บ้าน
แล้วที่บ้านมีอะไร
ที่บ้านมีอาหารแมวค่ะ
อ๋อครับ
มีอาหารแมวแล้วแมวกินอะไร
แมวกินปลาทู
อ่าครับ
แมวกินปลาทูแล้วแมวชื่ออะไร
แมวชื่อว่าปลาทูเพราะว่าชอบกินปลาทู
เอ้
เอ้ยนี่แหละครับตัวอย่างที่ดีของการนำชีวิตประจำวันมาแล้วก็ใช้จินตนาการเราเติมบรรยากาศรอบๆไปต้นไม้บ้างบ้านบ้างหรือว่าอาหารที่กินอะไรเงี้ยก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจตัวละครได้มากขึ้น
ย องค์ประกอบ อือฮึ
ซึ่งภารกิจต่อไปของเราเนี่ยเราจะนำตัวละครที่เราวาดได้แหละครับ
ค่ะ
มาเพิ่มเรื่องราวกับมันเป็นการ์ตูน3ช่องดู
อ๋อ
ครับหรือก็เรียกว่าการคิดแก๊กการ์ตูนนั่นเอง
โอเคงั้นเดี๋ยวให้คุณนัทสาธิตให้หน่อยดีกว่า
ได้เลยครับพอเราคิดเนื้อเรื่องคร่าวๆได้แล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มที่การวางลำดับช่องครับวาดช่องเสร็จปุ๊บเราก็มาเติมตัวละครของเราลงไปนะครับพี่รู้สึกว่าแถวบ้านพี่มีอากาศร้อน พี่ก็เลยกะว่าจะหยิบมุกนึงมาเล่นครับโดยที่ช่องแรกเนี่ยตัวละครพี่จะพูดคำนี้
อากาศวันนี้จุดๆๆจัดว่าดีดีนะที่ไม่ตาย
พี่จะ ใช่ เฮ้ยคุณซาร่ารู้มุก ใช่เลยครับนี่เขาเรียกว่าเทคนิคการปูชงตบครับดีที่ยังไม่ตายนะฮะปูชงตบเนี่ยคือเป็นการที่ช่องแรกเนี่ยเราอาจจะปูประเด็นประเด็นหนึ่งมาส่วนการชงเนี่ยเป็นการที่ทำให้คนอ่านเนี่ยเข้าใจว่าอย่างหนึ่งแล้วพอตบเนี่ยมันจะเป็นการหักมุมว่าเฮ้ย
อ่าฮะ อืม
อากาศมันไม่ได้ดีอย่างที่คิด เข้าใจไหมลูก
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เฮ้ยว้าว
เอ้ย โอ้ยขอให้สักประมาณ15นาทีครับบอกเล่าเรื่องราวของตัวละครตัวเองผ่าน 3ช่องหรือว่าอาจจะเป็นการ์ตูนช่องที่แค่บอกเล่าเรื่องราวของตัวการ์ตูนเราให้ชัดขึ้นอะไรแบบนั้นก็ได้ครับ
ปูชงตบ
โอเคหมดเวลาแล้วครับ
ค่ะ
อ่ะ ขอดูผลงานหน่อย
แก๊กของซาร่ามีชื่อว่า เห็ดหยังอะ ไอตัวที่ใส่หมวกบอกว่าเห็ดอะไรรสชาติเหมือนปู
อ่า
เพื่อนมันก็เลยงงเกิดคำถามขึ้นมา
อืม
แล้วก็เลยถามว่าเห็ดอะไรอะตัวนี้ก็เลยบอกว่า <laughs> คว้าไมค์ขึ้นมาร้องเพลงว่าเห็ดนี้รสปูอัดรสปูอัด
โอ้ยเพลงขึ้นเลย
เฮ้ยนั่นมันเพลงเจ็บนี่รถปูอัดหรือเปล่าเห็ดนี่รถปูอัดเฮ้ยนั่นมันเจ็บ
ของชาด้าชื่อว่าแมวเจอปลาทูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ภาพแรกคืออะไรเอ่ย
แมว อยู่ที่ทะเล กำลังจับปลาทูอยู่
อ๋อ และภาพที่สองก็คือ
แม่บอกว่าน่าอร่อย
อ่า
และภาพสุดท้ายก็เลยกลายเป็น
อิ่มมากเพราะว่า
อ
กินไปแล
กินเยอะ
่าอ๋อนอนนอนนอนด้วยใช่ไหมครับนอนอิ่มใช่ไหม
้ว ผลงานของพวกเราภารกิจถือว่าสำเร็จไหมคะ
ต้องบอกเลยว่าเกินคาดครับคือสามารถนำตัวละครตัวเองเนี่ยมาบ่งบอกเรื่องราวผ่านการ์ตูนช่องได้ดีมากทั้งคู่จัดว่าผ่านภารกิจครับ
เย้ตบมือหน่อยตบมือหน่อย
อ่า ผ่านไม่พอนะครับขอมอบรางวัลให้ด้วยนะครับผม หมวกพนักงานใหม่หัวใจซนครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
อยากให้วาดรูปอย่างนี้ต่อไปนะครับผม
ะ และภารกิจของเราในวันนี้นะคะก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเพราะภารกิจต่อไปใครๆที่คิดว่าการวาดรูปวาดแค่ในกระดาษจริงๆแล้วมันมีมากกว่าที่คิดค่ะเพราะฉะนั้นห้ามพลาดพี่ก๊อฟเนี่ยเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะคะที่มีความสามารถในการ paint กำแพงมีคนจ้างให้ไป paint กำแพงเยอะมากๆเลย
จะวาดการ์ตูนต้องเรียนศิลปะอะไรคะ
จริงๆแล้วคนวาดการ์ตูนวาดรูปหรืออะไรเงี้ยครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนศิลปะเลย
อ่า
แค่เริ่มจากความรักความชอบ
ค่ะ
การอยากจะวาดแล้วเราก็ใช้อุปกรณ์ง่ายๆในบ้านดินสอปากกาเราวาดได้หมดเลยครับ
ค่ะ
วาดการ์ตูนได้ตังค์หรือเปล่าคะ
<laughs>
<laughs> วาดการ์ตูนใช่ไหมครับ
ค่ะ
จริงๆวาดการ์ตูนได้ตังค์นะ
อืม
แต่สิ่งที่ได้แน่ๆเลยคือความสบายใจความสุขใจในการที่เราได้ทำสิ่งที่เราชอบ
ค่ะ อืม
พี่ก๊อฟพ่นมาที่ไหนบ้างคะ
จริงๆก็มีพ่นไว้หลายที่ครับ ในกรุงเทพก็มีหลายจุดเหมือนกันก็เป็นผนังที่มันแบบว่าพ่นได้บ้างแล้วก็มีงานที่สำนักงานมิตรทาวน์ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ อืมโหเจ๋ง
พี่ก๊อฟคะพาหนูลองไปพ่นได้ไหมคะ
นี่
โอ้ยยินดีมากเลยครับขั้นแรกเดี๋ยวเราไปเรียนวิธีการใช้สีสเปรย์กันก่อน
อยากพ่นแล้ว อ่า
ง่ายๆ
เอาละค่ะตอนนี้เรากำลังจะมาแจกอุปมือกันค่ะ
อุปกรณ์ครับผม
ขอบคุณค่ะพี่
<laughs> อันนี้นะฮะก็คือเวลาที่ไปพ่นกำแพงอ่ะมันก็จะมีเรื่องของสารเคมีอ่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งเหล่านี้จะช่วยได้ครับ
อุ้ยขอบคุณมากเลย
อันนี้เป็นของซาร่าครับ หน้ากากพ่นนะครับนี่ของชาด้า แล้วก็ถุงมือนะฮะ
ก่อนจะไปพ่นกราฟฟิตี้อย่าลืมนะครับเด็กๆเราต้องมีหน้ากากกันสารพิษใส่แว่นและถุงมือเพื่อป้องกันอันตรายนะครับ
ขั้นแรกเราก็มีอุปกรณ์สีกันนะครับ
ค่ะ
วิธีการก็คือเราก็เขย่า
เขย่า
โอเคเขย่า เบสิกของการพ่นคือทำจุดก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่บอกว่าให้สร้างจุดก็เพราะว่าเราจะลิงก์จากจุดไปที่จุดหนึ่ง
อืม อ๋อ
ทีนี้ก็คือการถมก็คือ อยากให้คิดเหมือนเวลาเป็นเครื่องปรินเตอร์ครับที่ฉีดไป เราจะไม่ฉีดไปฉีดกลับฉีดไปฉีดกลับเพราะว่ามันจะ เปลืองสีแล้วก็คุมยาก โอเค ยอด ก็พอที่จะลุยได้แล้วล่ะ
ไปดิครับผม
ชนะพร้อมไหม
ซาร่าพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมค่ะ
เอ๊ะอันนี้คือ
แล้ววันนี้ก็เป็นวอนี้นะครับที่เราจะมาลุยกัน
พร้อมลุยไหมคะ
ลุยไหม
เย้เย้เย้
เอ อ
เฮ้ยพ่นเนียนอ่ะฮะ เฮ้ยลูกมือเราได้เหรอ สุดยอด เดี๋ยวเรามาตัดเส้นกันทีหลัง
อยากกลับไปพ่นที่บ้านไหมครับ
อยากกลับไปพ่นที่บ้านค่ะ
เอาแล้ว
โอ้ยคุณพ่อคุณแม่ครับกำแพงบ้านยอมเถอะครับเสียสละให้ลูกได้เป็นศิลปินสักที
พี่ก๊อฟคะทำยังไงต่อคะ
จริงๆแล้วเดี๋ยวตรงพื้นที่ที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะลงให้มันเต็มมาแหละที่ล่างไว้ใช่ไหม
พี่ซาร่าคะเขย่าไปเต้นไปได้ไหมคะ
ได้สิคะ
โอ้โห โอ้โหลูกศิษย์กู
แล้วเราก็ไม่ดูแล้วพี่ทำทำไม
ก็ ถ้าเป็นของซาร่าครับเซอร์ไพรส์มากเลยนะเพราะว่าอันนี้คือซาร่าบอกว่าพ่นวันแรก แล้วถ้าพ่นวันแรกนี่ได้ขนาดนี้นี่คือแบบเจ๋งแล้วอะ
เฮ้ยจริงเหรอคะ
ผู้ช่วยของเราวันนี้นะมันเป็นการทำงานที่ร่วมกัน2คนนะครับมันก็เลยรู้สึกว่างานมันก็ออกมาแปลกตาแล้วก็สนุกดี
น่ารัก วันนี้ชาด้าชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
โอ้โหพี่ก๊อฟคะวันนี้พนักงานคนใหม่ของเราวันนี้ผ่านไหมคะ
ให้3ผ่านเลยครับผม
เย้ เก่งมากชาด้าตบมือหน่อยตบมือหน่อย คุณครูก๊อฟค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อยากให้ครูก๊อฟช่วยฝากหน่อยสำหรับศิลปินทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะที่มีความฝันอยากจะเป็น ศิลปินแบบนี้มีคำแนะนำอะไรให้กับพวกเขาบ้าง
ง่ายมากครับก็คือว่าจริงๆแล้วอยากให้ชอบอะไรหรือว่าสนใจอะไรลองทำเลยแล้วก็ โอกาสมันจะเข้ามาจากการที่เราเปิดประตูรับมันนะครับ แล้วก็อยากให้น้องๆทุกคนแบบว่า ลองตามความฝันดูด้วยความชอบเป็นหลักเงี้ยครับ
ค่ะ เพราะว่าเรื่องศิลปะมันไม่มีถูกไม่มีผิดตราบใดที่เรานำเสนอในทางที่ถูกนั่นเองนะคะ
ใช่